ถึงเวลาใส่ใจโลกของเรา อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว ภาวะโลกร้อนและภัยพิบัติทางธรรมชาติจะเข้ามาประชิดตัวใกล้เราเข้าเรื่อยๆ ในแต่ละวันเราตื่นขึ้นมาท่ามกลางโลกที่ดูเหมือนจะหมุนไปตามปกติ ท้องฟ้ายังมีแดด ฝนยังตกเป็นบางวัน ลมยังพัดผ่าน แต่ในความเงียบสงบนั้น มีบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนไป โลกของเรากำลังส่งเสียงร้องเบาๆ เสียงที่เราเคยได้ยินแต่ไม่เคยฟังจริงๆ เสียงที่ธรรมชาติพยายามกระซิบว่าพอได้แล้ว เสียงที่เคยแผ่วเบาในสายลมกำลังเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามของพายุ เสียงฟู่ของคลื่นที่ร้อนขึ้นกว่าที่เคย และเสียงกรีดร้องของไฟที่เผาทั้งผืนป่าและสิ่งมีชีวิตในนั้น และนี่ไม่ใช่แค่เสียงจากธรรมชาติ แต่มันคือสัญญาณเตือนที่บอกเราว่าบางอย่างกำลังผิดพลาด และมันกำลังจะสายเกินไป วันนี้เราขอชวนคุณหยุดฟัง ฟังเสียงของโลกอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่ด้วยหู แต่ด้วยหัวใจ เพราะถ้าเรายังเงียบอยู่ต่อไป บางทีวันหนึ่งมันอาจจะไม่มีเสียงใดให้เราฟังอีกเลย ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกของเรายังคงเผชิญกับสถิติความร้อนที่น่ากังวลอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีการคาดการณ์ว่าปีนี้อาจจะเย็นลงเล็กน้อยจากปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ข้อมูลล่าสุดกลับชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มที่ตรงกันข้าม ข้อมูลล่าสุดจาก Copernicus Climate Change หรือ ซี ทรี เอช ระบุว่าเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า เป็นเดือนมกราคมที่ร้อนที่สุดเท่าที่เคยมีบันทึกมา โดยอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวถึง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า องศาเซลเซียส และสูงกว่าระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า องศาเซลเซียส นอกจากนี้ เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า ยังเป็นเดือนมีนาคมที่ร้อนเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมถึง หนึ่งจุดหก องศาเซลเซียส ภาพรวมของสภาพภูมิอากาศทั่วโลกก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะผ่อนเบา ภาวะเอลนีโญก็ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างเคร่งครัด เสริมทับให้กับความร้อนด้วยการกระตุ้นสภาพอากาศสุดขั้ว พายุที่รุนแรงขึ้น ความแห้งแล้งที่ยาวนานขึ้น และน้ำท่วมที่เราคาดเดาไม่ได้ นี่ไม่ใช่แค่ภาวะโลกร้อนที่เราเคยได้ยินกันมานาน แต่มันคือปัจจุบันที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี้แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ภาวะโลกร้อนหรือ Global Warming เกิดจากการสะสมของก๊าซเรือนกระจกอย่างคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน และไนตรัสออกไซด์ ซึ่งล้วนมาจากกิจกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล อุตสาหกรรม เกษตรกรรม หรือแม้แต่การตัดไม้ทำลายป่า สิ่งที่น่ากังวลคือเมื่อก๊าซเหล่านี้สะสมมากขึ้น พวกมันก็จะทำหน้าที่เหมือนผ้าห่มหนาๆ ที่กักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ไม่ให้ระบายออกจากชั้นบรรยากาศของโลกได้ทั้งหมด ซึ่งภาวะนี้เองเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ หรือ Climate Change ที่ครอบคลุมทั้งการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ปริมาณน้ำฝน
พบฝนฟ้าคะนองตกกระจายต่อเนื่องในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง
พายุ และรูปแบบสภาพอากาศในระยะยาวทั่วโลก และเมื่อความร้อนถูกสะสมไว้มากเกินไป โลกของเราก็จะร้อนขึ้น ร้อนขึ้น และร้อนขึ้น แบบไม่มีท่าทีว่ามันจะหยุดลง นี่คือเสียงเตือนจากธรรมชาติ เสียงที่เราไม่สามารถเมินเฉยได้อีกต่อไป นี่คือความจริงที่ทุกคนต้องรับรู้ และน่าจะต้องเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อเริ่มแก้ไข เราเคยคิดว่าเรื่องของภูเขาน้ำแข็งที่ละลาย สัตว์ทะเลใกล้สูญพันธุ์ หรือป่าไม้ที่ถูกทำลาย อยู่ห่างไกลเราเหลือเกิน แต่วันนี้ภัยธรรมชาติไม่ได้อยู่แค่ในสารคดีอีกต่อไป มันกำลังอยู่หน้าบ้านของเรา คุณรู้ไหมว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แนวปะการังในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ปะการังฟอกขาวที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ เพราะน้ำทะเลอุ่นขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนถึงระดับที่ปะการังไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เมื่อปะการังรู้สึกเครียดจากความร้อน พวกมันจะขับไล่สาหร่ายตัวเล็กๆ ที่ชื่อว่าซูแซนเทลลี่ ซึ่งเป็นผู้ให้สีสัน ให้พลังงาน และให้ชีวิตแก่พวกมัน และเมื่อไม่มีสาหร่าย ปะการังก็จะค่อยๆซีดกลายเป็นสีขาว เหมือนร่างที่ยังไม่ตาย แต่ไร้ซึ่งชีวิต และหากอุณหภูมิน้ำทะเลยังไม่เย็นลงในเวลาอันสั้น พวกมันก็จะตายลงอย่างช้าๆ นี่ไม่ใช่แค่เครื่องมือของสิ่งมีชีวิตเล็กๆใต้ทะเล แต่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของทั้งระบบนิเวศทางทะเล เมื่อปะการังหายไป สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่กับปะการังก็จะตายหายไปด้วย ประมงท้องถิ่นจะได้รับผลกระทบ นักท่องเที่ยวจะหายไป และที่สำคัญคือความมั่นคงทางอาหารของคนทั้งภูมิภาคกำลังถูกสั่นคลอน ทั้งหมดนี้คือผลพวงจาก Climate Change ที่ไม่ได้อยู่ไกลตัวเราอีกต่อไป เมื่อภัยธรรมชาติเข้ามาใกล้เรามากขึ้น จากข่าวบนหน้าจอกลายเป็นเรื่องจริงในชีวิตประจำวัน จากคำว่าอีกไม่กี่สิบปี จะกลายเป็นตอนนี้ คำถามสำคัญคือเราสามารถเปลี่ยนวิธีอยู่บนโลกนี้ เพื่อไม่ให้เรากับโลกต้องเจ็บไปพร้อมกันมากกว่านี้ได้หรือไม่ เพราะความยั่งยืนหรือ Sustainability ไม่ใช่แค่เทรนด์ของโลก แต่คือทางรอดของเราเอง เมื่อโลกของเรากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงมากขึ้นทุกปี ทำให้หลายประเทศทั่วโลกและทุกภาคส่วนหันมาตั้งเป้าหมาย เมื่ออุณหภูมิพื้นผิวโลกเฉลี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ สูงกว่าเกณฑ์อ้างอิงของหน่วยงานในศตวรรษที่ ยี่สิบ ระหว่าง พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สูงถึง หนึ่งจุดสองแปด องศาเซลเซียส ถือเป็นอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดเท่าที่มีการบันทึกไว้ บิน เนลสัน ผู้บริหารนาซากล่าวว่าสถิติอุณหภูมิถูกทำลายอีกครั้ง โดยปี สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นปีที่ร้อนที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกข้อมูล คุณเคยคิดไหมว่าอนาคตของโลกเราจะหน้าตาเป็นยังไง เป็นโลกที่ร้อนขึ้นอีก สอง องศา ป่าไม้หายไป หรือมหาสมุทรไร้ชีวิต ในขณะที่หลายประเทศยังคงถกเถียง แต่โลกตะวันตกได้ลงมือทำแล้ว ที่นั่นคำว่า Sustainability ไม่ใช่แค่คำหรูหราที่ฟังดูดี แต่มันคือกลยุทธ์การอยู่รอดของทุกประเทศ และควรจะเป็นเป้าหมายหลักที่ฝังอยู่ในทุกนโยบาย ตั้งแต่การผลิตไฟฟ้าไปจนถึงการใช้ชีวิตประจำวัน คำว่า Sustainability เกิดขึ้นจากการเติบโตของจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดความต้องการใช้พลังงาน เกิดความต้องการใช้สิ่งอุปโภคและบริโภคที่เพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งมีจำนวนจำกัดในการผลิตออกมาตอบสนองความต้องการของมนุษย์ Sustainability คือแนวคิดที่บอกว่าเราควรเติบโตโดยไม่ทำลายโอกาสของคนรุ่นหลัง และมันตั้งอยู่บนสามเสาหลักได้แก่ หนึ่ง สิ่งแวดล้อม ลดโลกร้อน ฟื้นฟูธรรมชาติ สอง เศรษฐกิจเติบโตโดยไม่เบียดเบียนทรัพยากร สาม สังคม สร้างความเท่าเทียมและความเป็นธรรม อีกทั้งพลังงานทดแทนยังเป็นจุดเริ่มต้นของความยั่งยืน หลายประเทศตัดสินใจหันหลังให้กับถ่านหิน หันหน้าเข้าหาพลังงานสะอาด เช่น แสงอาทิตย์ ลม และน้ำ เยอรมนีเตรียมปิดโรงงานไฟฟ้าถ่านหินทั้งหมดภายในปี สองพันสามสิบแปด
ล่าสุดนะครับจึงมีคำสั่งนะครับว่าให้ปิดเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่พบว่าทำงานมาแล้วประมาณ หกสิบ ปีครับ
สหรัฐอเมริกาอัดงบหลายพันล้านผ่าน Inflation Reduction Act เพื่อเร่งเครื่องสู่พลังงานสะอาด
For raising taxes. But surveys suggest most Americans don't really know what all is in it. Lucky for us, our Noah Pransky is here to
โดยที่คนรุ่นใหม่ในโลกตะวันตกเลือกขึ้นรถสาธารณะ ปั่นจักรยานแทนการขับรถ เปลี่ยนมาทานอาหาร plant-based ซื้อของมือสองรีไซเคิล และสนับสนุนแบรนด์ที่ใส่ใจโลกเท่ากับใส่ใจลูกค้า เป็นการลด Carbon Footprint เพราะทุกการกระทำเล็กๆ มีผลต่อโลกใบนี้ ทุกการขับรถ ทุกการเปิดแอร์ ทุกการเลือกซื้ออาหาร คือการสร้างรอยเท้าคาร์บอนที่ทิ้งไว้บนโลก และในขณะที่เรายังลังเล บริษัท Google Microsoft และ IKEA ได้ตั้งเป้าหมาย Net Zero ภายในปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบ ไปแล้ว ยุโรปไม่ใช่แค่เปลี่ยนแนวคิด แต่เปลี่ยนกฎหมาย Green Deal ของ อี ยู คือ Roadmap ที่จะทำให้ยุโรปเป็นทวีปแรกที่ปล่อยคาร์บอนสุทธิเท่ากับศูนย์ในปี สองพันห้าสิบ พร้อมทั้งออก Carbon Border Tax ภาษีคาร์บอนจากสินค้าที่มาจากประเทศที่ยังไม่ลดการปล่อยคาร์บอน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นชัดคำว่า Sustainability ไม่ใช่แค่แฟชั่น ไม่ใช่แค่เทรนด์ที่จะอยู่แค่ไม่กี่ปี แต่มันคือทางรอดที่โลกทั้งใบต้องเดินไปด้วยกัน เมื่อเรารู้แล้วว่าความยั่งยืนไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่แค่หน้าที่ของรัฐบาล หรือองค์กรระดับโลก แต่มันเริ่มจากตัวเรา จากการตัดสินใจของเราในแต่ละวัน คำถามคือ แล้วเราจะเริ่มยังไง ใครคือคนที่กล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ใครที่กล้าพิสูจน์ แค่เสียงเล็กๆเสียงเดียว ก็เขย่าโลกได้ทั้งใบ มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่เริ่มจากการนั่งเงียบๆหน้ารัฐสภาด้วยป้ายกระดาษแผ่นเดียวในมือ แต่ส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงสหประชาชาติ เธอคือเกรตา ธันเบิร์ก ในปี สองพันสิบแปด ตอนที่เด็กวัย สิบห้า ปีหลายๆ คนกำลังเรียนหนังสือ หัวเราะ เล่นมือถือ หรือนั่งคิดถึงวันหยุด เกรตา ธันเบิร์ก เธอนั่งอยู่หน้ารัฐสภาสวีเดนคนเดียว ในมือถือแค่ป้ายที่เขียนคำว่า
Skolstrejk för klimatet.
หรือที่แปลว่า นัดหยุดเรียนเพื่อสภาพอากาศ ใครจะรู้ว่าการประท้วงเดี่ยวของเด็กคนหนึ่งจะกลายเป็นคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงระดับโลก จากเด็กคนเดียวสู่ขบวนการระดับโลก เสียงของเธอดังไกลไปถึงอีกซีกโลก จนเกิดเป็นขบวนการที่ชื่อว่า FridaysForFuture นักเรียนหลายล้านคนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ ลุกขึ้นหยุดเรียนในวันศุกร์เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับสิ่งแวดล้อม เกรตาไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องอากาศ เธอพูดถึงเรื่องอนาคต เรื่องของคนรุ่นหลังที่จะต้องอยู่กับผลพวงจากการเพิกเฉยของคนรุ่นนี้ และเมื่อเธอขึ้นพูดบนเวทีระดับโลก ต่อหน้าผู้นำประเทศ เธอพูดแบบคนที่รู้ว่าหากเรายังเฉยอยู่ โลกจะไม่เหลืออะไรให้คนรุ่นเธออีกแล้ว How dare you คือคำที่เธอเคยตวาดกลางเวที ยู เอ็น
How dare you!
ไม่ใช่ความโกรธ แต่ด้วยหัวใจที่แตกสลาย เธอถามว่าทำไมพวกคุณถึงยังนิ่งเฉย ทำไมยังคงลงทุนในเชื้อเพลิงฟอสซิล ทำไมยังคิดว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเพียงแค่วาระรอง เกรตาคือเสียงที่ไม่ยอมแพ้ เธอไม่กลัวการถูกวิจารณ์ ไม่หยุดแม้ถูกดูถูกว่าเป็นแค่เด็ก เพราะเธอรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ได้รอให้เราพร้อม เธอได้รับรางวัลมากมาย ได้รับการเชิดชูในเวทีนานาชาติ แต่สิ่งที่เธอภูมิใจที่สุดไม่ใช่รางวัล
Fossil fuels in the ground everywhere.
แต่คือการที่เธอได้เห็นคนรุ่นใหม่ทั่วโลกตื่นขึ้นมาและลงมือทำ เธอคือแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนเริ่มหันมานั่งรถเมล์ ลดพลาสติก พูดถึงเรื่อง Climate Change กับครอบครัว และไม่มองว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไป เกรตาเคยพูดว่าคุณไม่เคยตัวเล็กเกินกว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลง และเธอก็พิสูจน์คำนั้นทุกวัน โลกไม่ต้องการฮีโร่ที่บินมาช่วยเหลือโลก แต่ต้องการพวกเราที่พร้อมลุกขึ้น และเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ยืนอยู่ เพราะแม้คุณจะเป็นแค่คนธรรมดา แต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่ผิด คุณก็คือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลก เกรตา ธันเบิร์กคือเครื่องเตือนใจที่สำคัญว่าการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องรอใครอนุญาต ไม่ต้องเป็นผู้ใหญ่ ไม่ต้องมีตำแหน่ง แค่มีใจ และศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้อง และเมื่อเสียงของเธอดังขึ้นไปทั่วโลก มันก็ชวนให้เรากลับมามองตนเองในทุกๆวัน วันที่เราใช้ชีวิต เรากำลังทิ้งอะไรไว้เบื้องหลังบ้าง ไม่ใช่แค่ขยะ ไม่ใช่แค่พลาสติก แต่คือรอยเท้าคาร์บอนที่เราอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริงๆ แล้ว Carbon Footprint คืออะไร เกี่ยวอะไรกับข้าวที่เรากิน กับไฟที่เราเปิด กับรถที่เราขับ คือร่องรอยของก๊าซเรือนกระจกที่เราทิ้งไว้โดยไม่รู้ตัว Carbon Footprint มันคือปริมาณก๊าซเรือนกระจก โดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกิจกรรมของเรา ทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นของบุคคล องค์กร หรือแม้แต่สินค้าหนึ่งชิ้น เราสามารถวัดมันได้เป็นกิโลกรัม หรือตันต่อปี และมันสะสมมากขึ้นทุกวันอย่างเงียบๆ และเมื่อรอยเท้าคาร์บอนของเราหนักขึ้นเรื่อยๆ โลกใบนี้ก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน นั่นคือรอยเท้าของเราในแต่ละวัน แม้เราจะมองไม่เห็น แต่โลกรู้สึกได้ แล้วเราจะรู้สึกได้อย่างไรว่ารอยเท้าหนักแค่ไหน ทุกวันนี้มีเครื่องมือมากมายที่ให้เราคำนวณ Carbon Footprint ของเราเองว่าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปเท่าไหร่ เพราะการรู้ว่าเราทิ้งอะไรไว้ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ลองเปลี่ยนวิธีการเดินทางจากรถส่วนตัวเป็นสาธารณะ ลองเลือกทานมื้อที่ลดเนื้อสัตว์ เพิ่มพืชผักมากขึ้น ลองเลือกใช้พลังงานทดแทนในบ้าน ลดใช้ไฟฟ้าจากแหล่งฟอสซิล ลองซื้อของน้อยลง แต่เลือกของที่ดีต่อโลกมากขึ้น ทุกครั้งที่เราลดรอยเท้า คือทุกครั้งที่เราลดภาระให้โลก ไม่ต้องรอให้เป็นฮีโร่ แค่เป็นมนุษย์ธรรมดาที่ตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ใช่เรื่องของคนอื่น แต่มันเริ่มได้เลยที่เรา เมื่อเรารู้ว่าเพียงการกินข้าวหนึ่งมื้อ หรือเปิดแอร์เพียงไม่กี่ชั่วโมง เราก็ได้ทิ้งรอยเท้าคาร์บอนไว้บนโลกแล้ว คำถามต่อไปที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือ แล้วเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ในเมื่อปัญหานี้ใหญ่ระดับโลก ซึ่งพฤติกรรมเล็กๆของเราก็มีส่วนร่วมสร้างมันขึ้นมา หรืออีกมุมนึง พฤติกรรมเล็กๆของเรานี่แหละ อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้ ข่าวร้ายที่ว่าคือ โลกกำลังร้อนขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และภัยธรรมชาติกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่คิด แต่ข่าวดีคือต้นเหตุคือมนุษย์ และผู้ที่แก้ไขมันได้ ก็มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้น องค์กรสิ่งแวดล้อมทั่วโลกเห็นตรงกันว่าคำตอบเดียวที่จะหยุดหายนะนี้ได้ คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เหลือศูนย์ เราเรียกสิ่งนี้ว่า Net Zero Emission หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ มันหมายถึงการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากกิจกรรมต่างๆ ให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ และในส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็หาทางชดเชย ด้วยการดูดซับมันออกจากชั้นบรรยากาศ ไม่ว่าจะด้วยการปลูกต้นไม้ การใช้เทคโนโลยี carbon capture หรือเปลี่ยนมาใช้พลังงานที่สะอาดและยั่งยืน ทุกประเทศ ทุกองค์กร ทุกคนต่างกำลังตั้งเป้าหมายไปสู่ Net Zero เพื่อลดอุณหภูมิโลกก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วทำไม Net Zero ถึงสำคัญ เพราะมันช่วยปกป้องระบบนิเวศของโลก ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ สัตว์ป่า มหาสมุทร สิ่งเหล่านี้ที่กำลังเสื่อมถอยจากความร้อนที่เราสร้าง เพราะมันช่วยลดภัยธรรมชาติที่เกิดจากความแปรปรวนของอากาศ เพราะมันช่วยปกป้องเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางการเกษตร การท่องเที่ยว หรือการดำรงชีวิตประจำวันของผู้คน แล้วเราทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากการเปลี่ยนการใช้พลังงานฟอสซิล ไปใช้พลังงานหมุนเวียน แสงอาทิตย์ ลม น้ำ เพราะมันคือพลังงานของอนาคต พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถดูดซับคาร์บอนได้ ไม่ใช่แค่ลด แต่ลบร่องรอยของมันจากโลก และสุดท้าย คือเราทุกคนที่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม เลือกเดินทางอย่างยั่งยืน เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆ ในทุกๆวันของเรา Net Zero ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากเรารอให้คนอื่นเริ่ม บางทีมันอาจช้าเกินไป วันนี้เราอาจไม่ได้หยุดโลกร้อนในทันที แต่เราหยุดเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาได้ และเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบแทน เพราะอนาคตของโลกไม่ใช่สิ่งที่เรารอคอย แต่มันคือสิ่งที่เราร่วมกันสร้างขึ้นมาหลังจากเราได้สำรวจแนวทางในการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน หลายคนอาจเริ่มคิดว่าถ้าคนอื่นไม่ทำ แล้วเราจะพยายามทำไปทำไม หรือสิ่งเล็กๆที่เราทำจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงหรอ แต่นี่แหละคือกับดักความคิดที่ทำให้โลกไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้เริ่มจากเขาหรือคนอื่น แต่มันเริ่มจากเรา จากตัวคุณ คนธรรมดาคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ต่างออกไป และมันเริ่มต้นง่ายกว่าที่คุณคิด แค่เริ่มจากขยะที่อยู่ตรงหน้าคุณรู้ไหมว่าแปรงสีฟันที่คุณเคยใช้เมื่อตอนเด็กยังคงอยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าจะลอยอยู่ในทะเล กลายเป็นไมโครพลาสติก หรือนอนนิ่งอยู่ในหลุมฝังกลบ พลาสติกเปลี่ยนชีวิตเราให้สะดวกขึ้น แต่มันก็เป็นคำสาปที่อยู่กับเราไปอีกหลายร้อยปี พลาสติกใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายที่แสนนาน ถุงพลาสติกใช้เวลา ยี่สิบ ปี หลอดพลาสติกใช้เวลา สองร้อย ปี ขวดน้ำพลาสติก สี่ร้อยห้าสิบ ปี แปรงสีฟัน ห้าร้อย ปี ผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็ ห้าร้อย ปี หรือสายเบ็ดใช้เวลาย่อยสลายถึง หกร้อย ปี และบางอย่างเช่นกระจก เราไม่รู้เลยว่ามันจะสลายได้เมื่อไหร่ แล้วทำไมพลาสติกถึงย่อยได้ยากนัก เพราะพลาสติกไม่ได้มาจากธรรมชาติ แม้ว่าจะผลิตจากปิโตรเลียม แต่มันถูกออกแบบมาให้อยู่ได้นาน และนั่นแหละคือปัญหา พันธะเคมีของพลาสติกแข็งแรงเกินกว่าที่ธรรมชาติจะย่อยได้ง่าย มันจึงอยู่กับเรา ยาวนานเกินกว่าชีวิตหนึ่งคนจะมีวันได้เห็นจุดจบของมัน แต่เราไม่ได้อยู่ในยุคที่สิ้นหวัง เพราะวันนี้โลกมีทางเลือกใหม่เกิดขึ้นมากมาย ทั้งพลาสติกชีวภาพ หรือไบโอพลาสติก ซึ่งย่อยสลายง่ายกว่าพลาสติกจากพืช เช่น ข้าวโพด หรืออ้อย และแม้กระทั่งแบคทีเรียที่กินพลาสติก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแบคทีเรียที่สามารถกินพลาสติกได้จริง และยังรอดจากสารพิษในกระบวนการย่อยสลาย มันอาจจะยังไม่ใช่ทางออกทั้งหมดในวันนี้ แต่มันคือความหวังที่งอกขึ้นแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนโลกในวันเดียว แค่เริ่มที่ตัวเองในวันนี้ เลิกใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว ลดและเลี่ยงการใช้พลาสติกในชีวิตประจำวัน รีไซเคิลอย่างถูกวิธี ช่วยกันแยกขยะ เรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก ลดขยะจากเศษอาหาร ลด Carbon Footprint ในชีวิตประจำวัน และลดการใช้ทรัพยากรสิ้นเปลือง ทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่คุณทำ เมื่อรวมกับการเปลี่ยนแปลงของใครอีกหลายๆคน จะกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนโลกได้จริง เพราะสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องของเขา แต่มันคือเรื่องของเราทุกคน ไม่ใช่แค่การลดขยะ ใช้น้อย หรือกินพอดี แต่เป็นทัศนคติแบบใหม่ที่กล้าตั้งคำถาม และเลือกทำในสิ่งที่เชื่อว่าใช่แล้วถ้าคุณกำลังมองหาคนที่ใช้ชีวิตด้วยทัศนคติเช่นนั้นจริงๆ คนที่ไม่เพียงแค่พูด แต่ทำอย่างต่อเนื่อง และยังทำให้สิ่งแวดล้อมกลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้ใกล้ตัว และผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ นักอนุรักษ์ผู้ต่อสู้เพื่อพิทักษ์ทะเลไทย กล้าที่จะลงมือทำและเปลี่ยนมุมมองผู้คนผ่านสิ่งเล็กๆรอบตัว เขาคือทราย สก๊อตที่จะพาคุณไปเห็นว่าความยั่งยืนไม่จำเป็นต้องอยู่ในตำรา แต่สามารถอยู่ในชีวิตประจำวันที่สนุก มีสีสัน และเต็มไปด้วยพลัง ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ในโลกที่คำว่าเท่าเทียม ยังคงเป็นเพียงความฝันของใครบางคน ยังมีคนหนึ่งที่เลือกจะไม่อยู่เฉย เขาคือชายหนุ่มที่สามารถเลือกเส้นทางง่ายๆได้ แต่เขาเลือกเดินทางที่ยากขึ้น เส้นทางที่เรียกว่าความเชื่อและความรัก คุณทราย สก๊อต หลายคนรู้จักเขาในฐานะทายาทของตระกูลสิงห์ แต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่ผู้คนจดจำ ไม่ใช่เพียงเพราะชื่อเสียง ไม่ใช่เพียงเพราะทรัพย์สิน แต่เพราะหัวใจ หัวใจที่รักทะเลไทย หัวใจที่ยืนหยัดเพื่อสิ่งแวดล้อม หัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ ในวันที่หลายคนมองข้ามขยะริมชายหาด เขาเลือกจะลงมือเก็บ เขาเริ่มต้นจากศูนย์กับโครงการที่มีชื่อว่า Sea You Strong เป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไร หรือ NGO เชิญชวนชาวบ้าน ชุมชน คนรุ่นใหม่ ออกมาเก็บขยะจากชายฝั่งทะเลไทย ไม่ใช่แค่กิจกรรมเก็บขยะ แต่ปลุกความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ทำ แต่ปลุกความหวัง ในวันที่ใครหลายคนยังลังเล ทรายเลือกที่จะว่ายน้ำจากหาดอ่าวนางสู่เกาะปอดะ และว่ายกลับเพียงลำพังกับคลื่นลม เพื่อสื่อสารว่าทะเลต้องการเสียงของเรา และเสียงนั้นไม่จำเป็นต้องดัง แค่จริงใจก็เพียงพอ แต่เขาไม่ได้หยุดแค่ในทะเล ทรายหยิบเอาความคิดสร้างสรรค์ สร้างหนังสั้นแอนิเมชันเรื่อง Merman เพื่อเล่าเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตในทะเลที่ต้องต่อสู้กับขยะที่มนุษย์ทิ้งไว้ มันไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคือบทกวีของความตระหนักรู้ แม้จะมีชื่อเสียง แม้จะมีโอกาสมากมาย แต่ทรายยังคงเลือกเดินบนเส้นทางของความดี ไม่ปล่อยให้ชื่อเสียง หรืออำนาจพาเขาออกนอกทาง และเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องรอให้ใครเริ่ม บางครั้งคนคนเดียวก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนโลก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของทายาทตระกูลใหญ่ แต่คือเรื่องของคนที่ชื่อว่าทรายคนหนึ่งที่เลือกจะเป็นทรายเม็ดเล็กๆบนชายหาด ที่ยังคงเชื่อว่าวันหนึ่งคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น และเราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นนั้นได้ ทราย สก๊อตทำให้เราเห็นว่าความยั่งยืนอาจไม่ได้เริ่มจากนโยบายใหญ่โต แต่อยู่ที่ว่าเรากล้าคิด กล้าทำ และกล้าเปลี่ยนอะไรเล็กๆในชีวิตตัวเองหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาโลกไม่เคยหยุดส่งสัญญาณเตือนเราเลยสักครั้ง มันคือเสียงของสัญญาณเตือนที่กำลังดังขึ้นทุกปี และชัดขึ้นทุกเหตุการณ์ น้ำท่วมที่ไม่ควรเกิดขึ้นกลับกลายเป็นเรื่องปกติ คลื่นความร้อนที่เคยเป็นข่าวต่างประเทศ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเราแล้ว รวมไปถึงไฟป่าที่เผาผลาญทั้งชีวิตสัตว์และทรัพย์สิน
สีแดงของเพลิงที่โหมกระหน่ำไม่ใช่แค่ทำลายผืนป่า แต่กำลังเผาผลาญทรัพยากรธรรมชาติของเราทุกคน
ธรรมชาติไม่ได้พูด แต่มันแสดงให้เห็น ทุกการเปลี่ยนแปลงของอากาศ ทุกชีวิตที่หายไปจากท้องทะเล ทุกต้นไม้ที่ยืนเด่นก่อนจะกลายเป็นเถ้าถ่าน บางคนอาจคิดว่าเรื่องพวกนี้ใหญ่เกินไป ไกลเกินไป และเราเล็กเกินไป แต่ความจริงคือเราไม่ต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบภายในวันเดียว แต่เราสามารถเริ่มเปลี่ยนสิ่งเล็กๆได้ทันที เพื่ออากาศที่เราจะได้หายใจ เพื่อป่าเขาที่ยังคงเขียวในวันข้างหน้า เพื่อท้องทะเลที่ยังคงมีชีวิต และเพื่อลูกหลานของเราที่เรากำลังยืมโลกใบนี้จากเขา ไม่ใช่รับมรดกมาจากใคร อย่ารอให้มันสายเกินไป ทุกวันที่เรายังมีลมหายใจ มันคือโอกาสของเราที่จะเลือกเปลี่ยน และเลือกที่จะรักษา เพราะสิ่งเล็กๆ เมื่อรวมกัน มันคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด หากคุณยังเชื่อในโลกใบนี้ อย่าลืมกดแชร์ ส่งต่อ และรอติดตามตอนต่อไป เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันฟังสัญญาณของธรรมชาติ ก่อนที่มันจะเงียบตลอดกาล ขอบคุณที่ดูมาจนจบ เจอกันคลิปหน้าค่ะ